อัปเดตรถเข้าใหม่ครับสำหรับใครงบน้อยอยากผ่อนเพียงเดือนละ สามพัน บาท รถบ้านเข้าใหม่ไม่หลักหมื่น เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ คืนกำไรสู่สังคมกันบ้างสำหรับใครที่อาจจะมีงบในการส่งตัวรถไม่ได้สูงมากนะครับ วันนี้เราได้อเมร่ามาใหม่ครับ หนึ่งจุดสอง ตัวรถปี สิบสี่ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตร ฟังแล้วก็รู้สึกตังหงิดในส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับ เพราะว่ารถอะไรแล้วใช้งานน้อยขนาดนี้ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้คือรถบ้าน แล้วเจ้าของที่ใช้เนี่ยเป็นผู้หญิงกุลสตรี แล้วก็เราได้มีการซักถามประวัติโดยแบบเบื้องต้นแล้วเขาไม่ค่อยได้มีการใช้งาน แต่ถ้าเกิดอย่างเขาอยากจะได้เป็นตัวรุ่นใหม่ มันคือความต้องการให้มันทันสมัยกับตัวรุ่นในบางรุ่นที่เขาต้องการจะมีไว้ครอบครอง ก็เลยมีการผลัดเปลี่ยนเอาอเมร่าคันนี้มา turn เป็น Honda ออกไปนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีการติดเซ็นเซอร์มา สอง จุด แล้วก็ตัวไฟเนี่ยจะมีการเปลี่ยนมานะครับ เป็นตัวไฟคล้ายๆกับโปรเจคเตอร์ ดวงออกจากกลมๆเล็กๆหน่อย แต่ก็จะเป็นตัวหลอดสีขาวแบบนี้ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ไม่มีอะไรมากฮะ เพราะว่าอเมร่าโฉมเนี่ยคือจะเป็นตัวโฉมกว่า Minor Change คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ก่อนหน้านี้ก็เคยดูกันไปหลากหลายคันและสำหรับตัวอเมร่าถูกต้องไหมฮะ อันนี้เนี่ยเครื่องเนี่ยตอนนี้ได้มีการสตาร์ทอยู่นะ ยังไม่ได้มีการดับ แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราดึงตรงนี้ดูก็ได้ครับว่าเครื่องมีปัญหาหรือว่าอะไรหรือไม่ ก็คือก้านวัดน้ำมันเครื่อง ถ้าเกิดเราดึงออกมาเนี่ยรถในปีประมาณเนี้ยไส้ในมีปัญหาหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรกับข้างในเนี่ยมันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันหรือไอน้ำมันไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมันตรงนี้ น้ำมันเครื่องอ่ะมีอยู่แล้วครับ ยังใสอยู่เลยเห็นไหมฮะ น้ำมันเครื่องเนี่ยคือยังมีอยู่ไม่ใช่ว่าน้ำมันเครื่องขาด เพราะนั้นอันนี้เราก็การันตีได้เลยว่าเจ้าของเดิมที่เขาเป็นสุภาพสตรีเขาดูแลรักษาตัวรถได้แบบดีมาก อาจจะ โดนโดนแบบอ่าร่องรอยสะเก็ดหินหรือว่ามีรอยชงรอยเฉี่ยวอะไรอย่างพวกนี้บ้าง เราก็มีการเก็บสภาพให้หมดแล้วเรียบร้อย แต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนส่งมอบก็จะเหมือนกับตัวรถในราคาทั่วไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ระบบไฟระบบเบรกทุกอย่าง อันนี้ก็จะเหมือนกับตัวรถปกติไปเลย สำหรับคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนใส่ล้อมาเป็น อาร์ อี ครับ ตัวนี้สีน้ำตาลไหม แล้วก็ยางเนี่ย ถ้าเกิดถามว่ายางปีอะไรนะฮะ ตัวนี้ยางจะเป็นตัวปี ยี่สิบสอง แม็กก็จะเป็นตัวขอบ สิบห้า ก็ถือว่าดอกยังเหลืออีกเยอะใช้ได้อีกยาวๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างในเรทราคาผ่อนประมาณ สามพัน สี่พัน เราไม่ได้ขายเหมือนที่อื่นตรงที่ว่า รายละเอียดตัวรถทั้งคันเนี่ยเรามีการเก็บปรับสภาพทุกอย่างให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดอย่างพวกแบบร่องรอยเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยด้านหน้าด้านข้างบนหลังคาหรือด้านหลังเราเก็บหมดแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้กันบ้างรายละเอียดเนี่ยเราเก็บไปหมดแล้วแต่ถ้าเกิดอย่างโครงสร้างอะเป็นยังไงบ้างนี่นะฮะ รอยตะเข็บด้านข้างประตูเม็ดองเม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่นสำหรับตรงนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตัว body ด้านหน้ายางขอบประตูเนี่ยเป็นของเดิมไหมอันนี้ของเดิมถ้าเกิดอย่างสมมุติมันเสื่อมสภาพหรือมันอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะเกิดการแห้งการแตกมากกว่านี้เราสามารถเปลี่ยนได้ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณหลักร้อยไม่ได้แพงอะไรมากนะครับคราวนี้เดี๋ยวอ่านให้ดูในตำแหน่งตอนหลังฝั่งนี้กันบ้างอย่างตัวภายในเนี่ยรถรุ่นนี้คือมันเป็น eco car body size ขนาดใหญ่เพราะนั้นอย่างในเรื่องตัวการนงการนั่งอะไรแบบนี้คือสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยพื้นที่เหลือเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใส่ละตัวใหญ่หรือว่าคนใส่ละตัวเล็กสามารถนั่งตรงนี้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวพามาดูในตำแหน่งด้านหลังกันบ้าง อันนี้ก็จะมีตัวสปอยเลอร์แบบ ducktail นะครับโลโก้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบแต่ว่าอย่างในค่ายของนิสสันเนี่ยคือมันจะไม่ได้มีการมาบอกว่าอันนี้คือรุ่นย่อยอะไรอันนี้คือรุ่นย่อยอะไรเราต้องเข้าไปสังเกตในส่วนตัวออปชันกันอีกทีหนึ่งพื้นที่ในการเก็บสัมภาระตรงนี้ไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันก็จะเป็นห้องบรรจุของขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัวชุดด้านใต้ก็จะมียางอะไหล่สำรองแล้วก็พวกชุดเครื่องไม้เครื่องมือแม่ลงแม่แรงครบหมดเนี่ยโครงสร้างเนี่ยสีเดิมๆหมดเลยเห็นไหมฮะ พวกยานงยาแนวทุกอย่างคือเดิมหมดรถมันสวยนะครับ รถมันสวยมากอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าได้ใน ปีสิบสี่มาแบบนี้แต่ว่าเลขไมล์หลักหมื่นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบหาได้ยากแล้วที่สำคัญเลยคือเน้นเลยนะฮะผ่อนเพียง สามพัน เดี๋ยวต่อไปพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับภายในกันบ้างนะฮะโฉมเนี้ยถ้าเกิดอย่างในเรื่องตัวแอร์แบ็กเนี่ยคือมันจะมีเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว นะครับแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม แบบธรรมดาเลยแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือบลูทูธมันยังไม่รองรับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่มากนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราเอาในของปัจจุบันเนี่ยสมสมมุติอย่างตัวที่มันรองรับสัญญาณบลูทูธจากในมือถือเราเนี่ยเป็นแบบอะแดปเตอร์ต่อนี่ก็สามารถที่จะเอามาเสียบกับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ระบบปรับอากาศก็จะเป็นในลักษณะของนิสสันทั่วไปครับมีปรับร้อนมีปรับเย็นแต่ตัวนี้ถ้าเกิดถามว่าแอร์เย็นไหมแอร์เย็นเจี๊ยบเลย อันนี้แอร์คือแบบเย็นเจี๊ยบๆเลยนะครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า central lock มองคงมองข้างพับมองข้างอะไรพวกนี้ไฟฟ้าหมดนะฮะสำหรับตัวเบาะเนี่ยอย่างพวกรองท็อปเนี่ยคือมันจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้อยู่แล้ว นี่นะฮะเบาะใหญ่ศีรษะเหลือเยอะช่วงหัวเข่านั่งสบายแล้วก็มีพรมเป็นตัวลาย ลาย diamond cut นะฮะสีแดงสวยๆรอบคันแบบนี้เลยอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นทั้งหมดของตัว Almera หนึ่งจุดสอง รถปี สิบสี่ แต่ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเลขไมล์เนี่ย ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร คราวนี้เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวอเมร่าสีขาวคันนี้นะครับ เลขไมล์ห้าหมื่นรถปี สิบสี่ วันนี้เนี่ยเราเอาใจคนที่กำลังอยากจะมีรถในช่วงนี้พอดีพอดีเลยนะฮะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ถามถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมอันนี้เน้นย้ำเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้จะส่งอยู่เดือนละ สามพัน แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติอาจจะเป็นลูกค้าต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะอยู่ในโซนในบริเวณไหนก็ตามนะฮะ อาจจะมีเงินก้อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความประสงค์ต้องการที่จะเสียในเรื่องตัวดอกเบี้ย ซื้อสดได้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้มันไม่ได้มีการเก็บแวตเพราะว่าตัวนี้คือรถบ้าน อันนี้เน้นย้ำเลย ถ้าเกิดสนใจนะฮะ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือเป็น ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ ปฏิพัทธ์ ออโต้ติดต่อพวกเรามาได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ